แต่น้ำกินจะมาได้ โอ้น้ำกินเลยเนี่ยนะอยู่รถ
โอ้โห
น้ำกินอยู่รถนั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับออกมาทุ่งนาอีกแล้ววันนี้นะครับพาผู้เฒ่าออกมาเล่นหน้า นะครับอยู่แต่เฮือนหลาย ก็เลยได้ออกมาหน้าวันนี้มาแล้วมาแล้วพา ต่อพ่อต่อแม่ออกมาเล่นหน้าแล้วก็หลานๆมานำแน่ตัวคือว่าสิบ้านแหบ้านมาลูก โอ้เพื่อนเอาอึ้งมาบ้านแหซอย เสียงงอกไปลามซอยบ่เนี่ย ฮะเอาไปบ่ ออกมาหน้าแล้วครับพี่น้องวันนี้ครับพาผู้เฒ่าออกมาเล่นหน้านะครับ กับหลานหน่อยมากินเขาอยู่หน้าเวลาเขาเที่ยงอยู่พี่ละมื้อนี้นะครับสวยแล้ว หลังจากที่เมื่อวานกับมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ้งมื้อนี้ก็เลย ผู้เฒ่าจะออกมาหน้าก็เลยได้ออกมาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรง เขาเมื่อบ้านมื้อนี้เพิ่นว่า มีพี่น้องโทรมาบอกบ้าน มีหมู หน่อยมาสั่นขี้เข็บตอดมันเพิ่นว่าไปเอาให้แน่เพิ่นว่านะครับสิได้ไปเอาหมูหน่อยน้ำพี่น้องมาเนี่ย สิได้ไปเอาหมูหน่อยมาคั่วมาแรงนะครับพี่น้องครับเอา ตัวเอ้ย บ้านแหบ่ตัวเฮา ไปยางมาน่ะคือห้องเด้อเอ้ยห้องเอียงเลยเนี่ย เอ้ย เศร้าแม่เศร้าแม่
เดี๋ยวไปน้ำเขา
มางัวมางัวออกเลยเด้อ
ไปน้ำข้างบ่ดีมันสิตก
เฮ้ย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 
เพิ่นไปเอิ้นนั่น เพิ่นยังอึ้งมาพาไอ้ตัวตื้อแหน่ะ
แล้วพอยังอึ้งมาตึกแหบาดเนี่ย สิได้อ้อมหัวแล้วนี่เอาอึ้งแล้วสิรับผิดชอบอ้อมให้บาดนี่
ใส่ปีกอยู่ใส่เนี่ย
พอใหญ่เราบ่ทันได้ดีแผลเราบ่ทันดีเราไปผ่าตัดมา นี่ละซับนี่นึงมานี่นี่ละนี่
มาบ่หลายดอก
เออฮอดนี่นึง ทางนี้ได้เอาทางนี้อ้อมอยู่บ่มานี่
ใส่
นี่ละจากนี่มานี่ ข้างเตานี่
กระรอก บอกมันจังไดเดี๋ยว จังว่า
นี่ข้างนี่มาเตานี่
กระรอกตัว เขาบ่ล้อมมันสิ
มัน ตัวนั้นฮอดหันแล้วนอนั่นนอรักนั่นนออ้อมมาฮอดนี่มองพักเตียวนี่ก็อ้อมมานี่ตัวนั้นบ่แม่นบ่
เฮ็ดประตูออกไปบ่
ประตูก็ลงปองไหนก็ได้ดอกนี่เนี่ยปองข้างกกขามนี่
บ่แม่น ล้อมมามันติดเถียงนี่
ครับ
ฮอดเถียงนี่
นี่ปล่อยออกจากข้อเขานี่โลดนะ
เออพวกข้อก็เล่นเขานี่
ผู้ใดสิวานแหคือประมาณจักเทื่อถาเบิ่งอยู่ได้นี่โอ้ยผู้ใดสิวานแหวะ นี่ได้ไม้สั่งไฟเอาไม้สั่งไฟกองอยู่เนี่ย ลวดน้ำเนี่ยไม้สังไฟเนี่ย บ่แม่นหยังได้พี่น้องง่วนบ่มีหม่องสียางมัน เหยียบขี้เหยียบหยังมันเต็มอยู่ในคอกพุ่นน่ะมันหลดหัดขาหัดแข้งมันแล้ว เพราะว่าคันสิเอาลงมาหญ้าบ่ได้พี่น้องเขาต้องคอยเกี่ยวเอาหญ้านี่ เกี่ยวหญ้าแล้วก็หว่านปุ๋ยใส่ นะครับมันก็แท่งยอดขึ้นมาใหม่อีกนะครับเขาก็คอยเกี่ยวไปเรื่อย นะครับหญ้าก็ มองได้พอเกี่ยวก็เกี่ยวแล้วก็หว่านปุ๋ยห้อยไปนํ นะครับ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้า เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงน้ำกันอยู่พี่ละพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะพาพี่น้องออกมาเล่นหน้าอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพาผู้เฒ่าพาลูกพาหลานออกมาเล่น นะครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเฮานี่ละพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวนำ ลูกน้องแล้วลูกน้องแล้ว ยายเฮ็ดกับข้าวกับหลานอยู่พุ่นครับกำลังเฮ็ด แล้วกินอยู่ โอ้เจ็บตาแห้งอีหลีบักเทิกหน่อยข่อยรับตามิงมิงอยู่ โทรหาแพทย์แล้วเดี๋ยวแพทย์เพิ่นสิออกมาจักหน่อยช่วงบ่าย แพทย์เพิ่นว่าสิมาเบิ่งให้นะครับน่ะบักเทิกหน่อยตารับปิ๊บๆอยู่นั่นครับ ตำกันเล่นกันนี่แหละหัวหน่อยก็ซ้ำเล็กหน่อยนี่แหละ
ไม่เพ่งตา
ไม่แท่งตาบ่เลยหยังเลยข้าง นี่ข้างนี่บ่เป็นหยังแต่ว่าข้างนั้นตีล่ะ
ให้มันเล็กหน่อยก็ดี ซื้อไม้ย่ำกัน
อยู่นี่ยักโต2 4 5โตหาเอาออกไปพุ่น4แล้ว เอาออกไปผูกอยู่ตั้งปุ่นเป็น4ตัวแล้วปุ่นก็เจ้างัวก็เจ้ากับผูกอยู่ปุ่นก็มี ช่วงนี้หาหมองผูกยากแล้วพี่น้องเอ้ยมันย่ำหน้า ผู้ใดก็ยาก นะครับ ยากทำให้น้ำหน้าเลยล่ะผู้ใดก็ดี อ่ะบรรยากาศครับพี่น้องเก็บมาฝากพี่ตอนน้องอีกมื้อนี้กลางทงให้ทงหน้าพาผู้เฒ่ามาเล่นหน้า นะครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับเอา ขอบคุญขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมื้อแลง สิลงคลิปสู่เบิงนะครับไปเบิงหมูเพิ่นขี้เก็บตอดว่าซั่นเดี๋ยวสิไปลงคลิปให้เบิงนํพี่น้องครับนะขอเสื้อเพิ่น500 บาทนะครับเดี๋ยวมื้อแลงจวดจัดกันพี่น้องครับผม งัวกับบ่มีหม่องผูกหม่องลามพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเบิดแล้วทยอยออกไปทีละตัว2ตัวเอา นะครับพุ่นละมีเดินนึงอยู่อย่างโล่งๆอยู่พุ่น จริงๆให้นี่ว่าสิเอางัวลงเลยพี่น้องเขามันเป็นห่างๆจังได๋บุ ว่าสิเอางัวลงแล้วเนี่ย มันเป็นตะบ่ได้เขาปล่อยงัวพอได้ให้มันยืดเส้นยืดสายบ่ให้นี่เนาะ เขาก็เป็นห่างๆพี่น้องแต่ว่าก็หว่านปุ๋ยและล่ะเมื่อวานนี่ แม้แต่เสียไว้ให้งัวกินบ่เงื้อจังไดแต่บ่ได้กินเขาง่าย เพราะว่ามันแม่นได้ก็สิได้จักสอบนี่น้อยๆห่างๆนี่ ว่าสิเอางัวลงมาเพราะว่ามันยืดเส้นยืดสายเขาก็เหลือทั้งพุ่นกับทั้งพุ่น เอา วางแผนใหม่ปีหน้าก็สิบ่ได้เพชรหน้าสิเอาตั้งแต่หญ้าอย่างเดียวพี่น้อง ข้าสันบ่พอกินแท้งัวมันก็สิ ออกแม่แพ้ลูกไปหน้า ให้นี่ข่อยว่าพ่อเอางัวลงโลดแล้วจังหน่อยนี่ มันเหี่ยนหมดแล้วเขานั่น
เอาไปตอกเฮ็ดพวกเราโอ้ผูกใส่ขั้นหัวเฮาแล้วหัว
แต่ว่ามาถึงว่าเนี่ยเขาซ้ำนี่มันบ่ได้กินย้อนดอกนี่ เบิดแล้ว ห่างปานนี่
เบิ่ง
ไม่แต่เสียงัวลงเท่านั้นแหละพี่น้อง มาออกมาลูกมา
ว่าปุ๋ยที่ใดบ่ปุ๋ยได้เนาะ
ว่านปุ๋ยใส่ก็สิเป็นหยังก็มันก็ขึ้นคือเก่าหั่นละหญ้าเยอะ
มากันงัวเหยียบมันบ่อัน มันบ่เกี่ยวได้
เฮ็ดจังได๋บ่มีหม่องผูกเด้ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าอัน ให้ใหญ่เติบอยู่ผูกงัวไว้หลายตัวได้นะครับพี่น้องเพราะจังน้อยเขาเจ้าดำทั้งปุ่นก็สิบ่มีหม่องผูกได้งัวบัดนี้ นะครับ ใส่ละผู้ใดสิว่านแหมาเถิน ถ้าว่านแหได้เดี๋ยวนี้ งัวก็เอาออกไปพร้อมกันบ่ได้พี่น้องว่างัวน้อยมันหลาย มันแล่นไปย่ามันเข้าให้หน้าเขาเจ้ามานี่มาซะโรเล่มา อีเล่น้อยมานี่ เสื้อข้อเข่งเข่งตัวนี้ ไปแล้วอีตาฝรั่ง พ่อใหญ่ก็ย่างบ่ได้ผ่าตัดมาใหม่พี่น้อง ผ่าตัดท้องมาใหม่ ก็เลยบ่ได้อันนี้ออกมาหน้าบันไดหมอนัดอีกอาทิตย์หน้าบ่ สนะตัวผู้ใดอ่ะไปเบิ่งผลเขาเจ้าไถนาอยู่พุ่น แม่นาวอึ้งบ่นั่น เอาอึ้งเอ้ยป้าบอกตัวบ้านแหได้เนี่ย เลาะทงเลาะท่าอีกครับ เมื่อแรงสิได้ไปเอาอันหมูน้อยเพิ่นว่าหมูน้อยอัน ขี้เข็บตอดมันว่าจัดไปเอาให้แน่เพิ่นว่าสิให้เพิ่นจัก500นะครับเดี๋ยวมื้อแรง เข้าไปเอาหมู มาจวดจาดกัน ส่วนเชฟใหม่ส่วนสุเละส่วนพลา ส่วนพ่อใหญ่แก้วแล้วผู้คั่วหมูเก่งๆสวัสดมาตั้งพี่พี่น้องครับโอ้เย็นดีตั้งพี่ โอ้พ่อใหญ่หำตัวนั้น กำลังไถกันสนั่นทั้งพุ่น ให้หมู่บ้านบ่ทันเลี้ยวอยู่ตัวนั้น อีแตกอีแตกลงลุยเลยบาดนี่ โอ้ยน้ำเขาเจ้า ค่ากระดาษพี่น้องอันนี้ว่ามันน่าจะลอยกับหน้าเพิ่นครับตัวนี้ น่าจะลอยอยู่เทิงพี่ หลานก็จะลงว่านแหเดี๋ยวนี้น้ำก้นต่อยๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอยากลงว่านแหเห็นบ่ล่ะแหลูกเห็นแหบ่ จะลงไปย่างมึงไปน้ำนั่น เลิกว่าจาก พวกน่ะน้ำก็ดี มันต้องมี ผู้ใหญ่ผ้าโล่งมันจังเสียแมน นั่นเด้เบ็ดผู้ใดสนานสั้นอยู่หัน พอโตยมีหอดเบ็ดได้โตยเอ๋ย นั่นเด้ขั้นเบ็ด เห็นบ่น่ะขั้นเบ็ด2-3ขั้นน่ะ ใส่เบ็ดนั่นเด้ไปอยู่ข้างลำไม้ไผ่นั่นเบ็ดนั่น เจ้าสิใส่เบ็ดน้ำฟังมันบ่ใส่พ่อได้ยามบ่ลูก บ่ใส่บ่ถ้าบ้านแหแล้วเนาะ <laughs> หลานหน่อยมาน้ำเพิ่นจากมาเล่นน้ำมาว่านแหเพิ่นว่า มาเบิ่งเพิ่นไถไฮ่ไถนาพร้อม ถ้าพ่อก็เอางัวเอาไปผูกทีละตัวถ้าแม่ก็พูนครับเดี๋ยวจักหน่อยก็เฮ็ดกับข้าวกินกันอยู่นี่ละพี่น้องนะครับ สังสรรค์แบบครอบครัวอยู่กลางไฮ่นา ป้าผู้เฒ่ามาเล่นหน้าจักมือจะได้พี่น้องเอ้ยนะครับทางผลก็กำลังไถกันสนั่นครับผลทางผลโอ้ย ผู้ใดก็เร่งอยากแล้วพี่น้องครับเพราะว่าฝนตก ติดต่อกันหลายมือนะครับช่วงเข้าพรรษานี่ก็แห้งฝนดี ก็เลยได้ดำให้ดำหน้าเบิดครับเชฟไม้ก็ดำอยู่ทงพุ่นเดี๋ยวขึ้นจากนี่สิไปเบิ่งหน้าเชฟไม้อยู่เพิ่นใกล้สิแล้วไปนะครับ เชฟไม้ก็ดำหน้าอยู่ในบ้านพุ่นละนะครับเดี๋ยวช่วงนี้มีแต่รอให้รอหน้าอย่างเดียวละพี่น้อง ขึ้นเมื่อก็สิไปรอทงหน้าเชฟไม้ สิไปเว้าเรื่องหมูสู่เพิ่นฟัง นะครับ เขาจะว่าหมูขี้เข็บตอดว่าซั่นแต่ว่าบ่ทันได้เป็นหยังเด้ คาดว่ามื้อแลงนี่คือสิเสร็จอยู่ดอกเบิ่งทรงซาแต่เก่าบ่เหลือพี่น้องคันขี้เข็บตอดนี่บ่ยัง นะครับขี้เข็บไม่งอดเลยน้ำฝนนี่มันมาน้ำคอกหมูคอกงัวนี่อันตรายพี่น้องผู้ใดเลี้ยง งัวเลี้ยงหมูนี่อันตราย นะครับบ่แน่ครับพี่น้องมื้อแลงอาจสิได้กินหมูก็ได้นะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามคลิป นะครับคิดว่าสิได้อยู่ดอก นะครับได้ยินเพิ่นบอกมาแล้ว ก็เลยว่าเอาขันจังไดก็สิให้จัก500เด้อพ่อว่าสนอกว่าบอกเราแล้วจังเข้าไปเอานะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พารอให้รอหน้านี่แหละพี่น้องเอ๋ย ถ้าผู้วานแหก็คือด้านมาแต่โป้เนี่ย